กัดแล้วครับนะ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วครับกัดแล้ว เท็กซัสเรียกผมกัดแล้ว สายเดินนะครับ หนักเลยนะครับ ลงสายสักหน่อยครับเช็คสายก็ยังตึงๆอยู่นะครับ น่าจะพอวัดได้ครับ ใหญ่อยู่ครับนะ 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 ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใหญ่ขนาดนี้นะครับ ใหญ่อยู่ครับนะ โอ้ย ใหญ่ครับนะ เห็นไหมครับ เท็กซัสริกครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใหญ่ๆอย่างนี้ครับ น้ำลงอย่างนี้โอ้โหใสอ้วนๆเป้งครับ นี่ครับนั่นนะใสอ้วนเลยครับ เต็มปากครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับตัวนี้ น่าจะมี 6-7 ขีดได้ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับสำหรับ เล่นเท็กซัสของผม น้ำแห้งๆลงๆอย่างนี้ครับ กบยางใช้ไม่ได้ครับไม่ออก action ก็ต้องใช้ ปลายางตัวเล็กๆครับ ใส่ทองเหลืองสักหน่อย โอ้โหเบ็ด1 โอนะครับ มิดครับ ส่งนิดนึงครับ ใส่สวยๆครับหากับข้าวเย็นครับ ข้าวเบาครับตัวนี้แน่นอนครับ ฝากหน้าติดตามด้วยครับเอ็ดดี้คนหลังคันนะครับ หากับข้าวตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ สายใหญ่เลยทีเดียว สักครู่นะครับนะเดี๋ยวผมปรับกล้องอีกแป๊บนึง ตัวใหญ่ๆอ้วนอ้วนมากครับรอดักกินลูกปลาครับนี่ไม่น่าจะมีไข่นะครับ แต่ก็ตัวสั้นๆเหมือนตัวเมียอยู่ สวยงามมากครับ กองน้ำไม่แห้งนี้ครับ เด็ดขาดมากครับนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเอ็ดดี้คนหลังคันนะครับ ขอบคุณครับ